ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กระทืบไลค์กดแชร์กระทืบแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้างั้นไปรับชมกันได้เลยเย้
แม่ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอก ใช่ <laughs> วันนี้ไปโดนแม่แกะของแล้วเยี่ยมเลย <laughs> ลาก่อนนะแม่จ๋า เฮ้ยจะเอาออกไป เฮ้ยเอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านด้วยนะครับก็อยู่ผมก็เตียนทีอย่างที่เห็นกันแหละครับ วันนี้ก็ได้ของมาในรูปแบบที่แบบแม่ผมไม่ได้แกะรอบนี้กูจะแกะมันเอง ซึ่งเราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะ นะครับแกะค่อยๆลุ้นค่อยๆลุ้น แม่กำลังนั่งทำคลิป Transformer Omega ในตอนที่1อยู่เลยไอ้ภูมิใจเอ้ยเมื่อกี้แมวผ่านสังเกตว่ามีล็อกดาวน์อยู่ตรงนั้นนะ <laughs> เอาโอเคมาลุ้นกันงาน TW 1026 ตัวต่อไปคือ ใช่แล้วไอ้ใบเว้ยตามเคยนะครับ เพิ่มเติมคือเป็นตัวที่เพิ่ง pre-order มาตั้งแต่ปีนี้เลยนะครับ ก็โอเคเขาโฟกัสกัน โอเคไม่โฟกัส <laughs> แล้วก็ที่เห็นชื่อนะครับ Weapon Master นะครับ ซึ่งก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่านี่คือใครนะครับดำๆทมินขนาดนี้ใช่แล้วไอ Iron Hide ของเรานั่นเองจาก Studio Series หมายเลข 14 Voyager Class ซึ่งเอาจริงผมอยากได้มาตั้งนานแล้วแหละแต่งานไม่ทันนะเนาะ <laughs> แต่อย่างน้อยได้มาแหละเยี่ยมถึงจะแพงก็เถอะแต่ก็คุ้มค่า เฮ้ยไปดิ เอาล่ะทีนี้เราก็จะทำการเปิดมันมาเลยละกัน แต่ตรงนี้ก็ใช้มีดละกัน เพราะว่าไม่กล้าฉีก อะไรตก อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ใช่เป็นแพ็คอุปกรณ์เสริมนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกับของ A Upgrade Kit เลย แล้วก็คู่มือ ส่วนตัวหุ่นก็โอเคทรงแปลกๆนะ แต่ก็เฮ้ย ตื่นเต้นชิบหายเลยโอ้ยเหี้ยมือสั่น เกือบแล้วเกือบแล้วเราลุ้นค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด โอ้โห ได้มาก็สั่นเลยมือเนี่ย เอาละครับก็โอเคมาน่าจะเป็นสภาพทุลักทุเลหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาแพ็คมายังไงก็ไม่รู้เนาะ โอเคก็ โอเคเดี๋ยวขอแก้แป๊บหนึ่ง เอาละปัญหาใหญ่แล้วไอ้เหี้ยเท้าติด <laughs> ไอ้เหี้ยกูเอาขึ้นโอ้ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จัดทรงได้ดีขึ้นแล้วดูดีกว่าตอนเอาออกมาเลย ที่เอาจริงนะตรงเท้าอ่ะมันติดเว้ยผมเลยต้องใช้ไอ้ไขควงเนี่ยในการไขมันไอ้น็อตออกมาแล้วก็ขยับออกมาทีนึง ก่อนตอนนี้ได้แล้ว ส่วนโอ้ เนี่ยตอนแรกมันดูมัวนะแต่ว่าปรับไปก็ดูเหมือน Studio Series ขึ้นเลย แต่ก็นั่นนะครับพัสดุต่างกันเลยแต่เอาจริงก็ดูดีอยู่นะถ้าแบบเราไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วซึ่งก็มีงานแท้อยู่3ตัวอยู่ แต่ก็นั่นแหละมาดูหน้าตาดีกว่าเดี๋ยวเราโฟกัสก่อนเอาโฟกัสดิเว้ย โฟกัสเดี๋ยวเอานิ้วก่อน โฟกัสไหม ไม่โฟกัสอีกเดี๋ยวหยิบจิ้มจอก่อน โฟกัสไหมโฟกัสแล้วแต่ทำไมมันดูมืดๆวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอาไฟมาแป๊บ โอเคนี่ โอ้ เอ้ยอันนี้ paint มาได้ดีอยู่นะแต่ตาเนี่ยเอาจริงมันมีตาอยู่นะตาฟ้าๆแต่ว่ากล้องมันเหมือนมันไม่มีสีตาแต่ว่ามันมีสีตาอยู่นะจุดเล็กๆอ่ะตรงนี้ข้างๆเลย แต่ก็นั่นแหละครับ detail ก็โอ้ ก็ดูดีนะเพราะว่าเหมือนได้จับของแท้เลยก็ดูรวมๆไม่ต้องพูดอะไรมากผมให้ไปเลยเต็ม10เยี่ยม ซึ่งก็ไม่พลาดเลยที่จะมีสิ่งที่เรียกว่าอาวุธของเขานั่นเองฉายา Weapon Master ขนาดนี้แล้วต้องมีอาวุธแต่เราแป๊บนึง โอเคหลังจากที่ติดมาสักพักก็เรียบร้อยตอนแรกผมก็งงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันติดไม่ได้วะ ก็เลยแบบเอ๊ะก็ไปดูในคลิปมาก็มันก็ถูกแหละนะแต่พอเพิ่งสังเกตที่ว่าผมสังเกตว่าไอ้ตรงปืนของไอรอนไฮอ่ะเดี๋ยวตั้งก่อน ตั้งสิตั้ง เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวความกล่องให้มันเห็นภาพเลยอ่ะ โอเค ก็อย่างที่ผมจะบอกก็คือมันมีจุดส่วนเกินไม่ดิมันต้องเรียกว่าเนี่ยที่เอาไว้ติดกับรถมันติดตรงปืนแล้วผมไม่รู้ <laughs> ก็นั่นแหละครับก็อย่าไปว่าอะไรกันเนาะ นี่อันต่อไปปืนลูกซองน่าจะใช่แหละเพราะว่าเห็นสู้กับไอ้พวกไอ้แก๊งโคบาอยู่ก็ยิงโป้งป้างโป้งป้างกันอย่างนี้เลยส่วนอันนี้ไม่เคยเห็นในหนังนะแต่มันคือดาบซึ่งโคตรเท่เลยแบบชงชิงชงชิงไอ้เหี้ยแล้วสามารถติดกันได้ด้วยนะแบบของ Sentinel เลย เอ๊ะ ติดก่อนเอ๊ะทำไม มันไม่ติดอ่ะ เอ้า ก็มาติดตรงนี้นี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะขอสัก เอ๊ะ ทำไมมัน แปลกๆแล้ว มันไม่ชัวร์ เอ๊ะติดดูก่อน โอ้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน โอ้โหชาร์จเลยไอ้เหี้ยซ้ำมันอันเดียวกัน โอ้ยกูก็ว่ามันจะดีและไอ้เหี้ยโอ้ไม่ต่างอะไรกับซื้อลอตเตอรี่เลยเวนขนาดที่ซื้อออฟ32มายังเป็น tier แรกเลยที่ยื่นรอออกมาไม่ได้แต่ก็ช่างเถอะมาดูจุดๆขยับแล้วกันใช่หันซ้ายหันขวาได้นะครับหัวหันขึ้นหงายลงแล้วก็อันนี้ต่อได้ให้มันหมุนมองสูงๆส่วนแขนก็ขยับได้นะครับแต่ไม่ขยับเยอะนะมือนี่ก็หมุนได้นะ ส่วนขานี่ก็ยืดออกมาได้อย่างนี้ แล้วก็หักเข่าลงได้นะครับ ส่วนที่เหลือก็เท้าอะไรก็ขยับได้ ส่วน the best สุด แหกขา มันทำไมแหกไม่ได้ อ๋อ มันติดไอ้ตรงนี้ นี่ไอ้ตรงนี้นี่แล้วก็เอาออกมาก่อน แล้วก็ยืดไปเลย นี่ โอเค ยืดได้แค่นี้ก็ดีแล้ว <laughs> เอาละ เรามาดูแล้วกันว่าร่างรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อน โอเค ไม่ต้องไปดูแล้วมั้งคู่มือเนี่ย จะลองเอาเองเอาเริ่มไป โอเค ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ก็ <laughs> ก็ดูรวมๆนะครับ กระบะอันบนนี้ต่อไม่ค่อยได้นะ แต่ก็ช่างเถอะเนาะ อย่าบ้ากันนะ ก็นะครับ ดูรวมๆแล้วก็เป็นร่างรถกระบะที่ ดูดีใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่าเป็น truck mode นะ แต่ผมก็ว่ามันเป็นรถกระบะอยู่ดีอะ ซึ่งล้อนี้ก็โอเค หมุนได้อิสระนะครับ ต่อ ส่วนนี้คือกระบะส่วนท้าย ส่วนกระบะส่วนท้ายที่ว่าน่าจะเป็นไอของ upgrade kit นะครับ ก็มาต่อกันดู เนี่ย ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย แล้วมาต่อกันดู นะฮะ โอเคได้แล้ว ก็นะครับ รวมๆก็เนี่ยแค่นี้ก็ดูเนียนแล้ว ส่วนอันนี้ต่อเลยก็คือ อันนี้ไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เพราะผมก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับรถกระบะเท่าไหร่ ก็อย่ามาติดกันดู เอ๊ะทำไมมันติดไม่ได้ เอ๊ะหรือว่ามันใหญ่เกินหรือเปล่าทำไมมันติดไม่ได้ เอาแบบว่าช่างมันเถอะเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยไปติดทีหลัง ผมก็ไม่อยากทำแรงหรอกกลัวมันพัง ก็นะครับ นี่ก็ถือว่าดูดีแล้ว ก็เอามาตั้งอย่างนี้ ซึ่งนะครับ ซึ่งถ้าให้คะแนนก็คือเต็ม 10เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีหักไม่มีอะไรทั้งนั้น ส่วนเราจะมาดูสเกลและส่วนสูงของ Ironhide แล้วกันนะครับ ซึ่ง Ironhide จะสูงอยู่ที่ 15-16 ขึ้นไปนะครับ ก็จะแปลว่าจะเตี้ยกว่า Optimus 32 อยู่ที่ 17-18 เซน แล้วก็ Optimus 05 จะสูงอยู่ที่ 16 เซนนะครับ กับ Bumblebee จะสูงอยู่ที่ 16 เซนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Megatron ใบเหวยจะสูงอยู่ที่ 20 เซน ซึ่งแปลว่าตัวสูงกว่า Ironhide และ Sentinel Prime จะสูงอยู่ที่ 17 เซนเหมือนกับ Optimus เหมือนกันนะครับ ที่ The Best ก็คงจะเป็นเจ้า Ratchet Studio Series ที่ผมได้มานั่นเอง ซึ่งก็มีบางคนนะก็คิดว่าทำไมซื้อแต่งานจีนทำไมไม่เห็นซื้องานแท้บ้างเลยมีตังค์ทั้งที ไอ้ใจผมก็อยากจะซื้องานแท้นะครับ แต่ว่าก็ซื้อได้เท่าที่ได้เนาะก็เลยแบบว่าอ่ะไหนๆงานจีนอ่ะมันก็ถูกไง แต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสว่างานแท้กับงานจีนเนี่ยมันจะดีสักแค่ไหน แต่ผมขอแค่ว่ามีไว้ก็พอแล้วนะครับ ซึ่งจะเอามาใช้ในซีรีส์ของ Transformer Omega นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนว่าเดี๋ยว Ironhide มีบทบาทแน่นอน เยี่ยม